สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง สามารถรับชมควบคู่ได้นะคะ ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณรับชมและตามแบบของ Channel เรานะคะ ขอทราบ Energy หลักความรักราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขอทราบ Energy ราศีธนู โอเคค่ะ Three of Swords ขอทราบความรักราศีธนู The Fool Ten of Swords The Lover ค่ะ High Priestess Eight of Cups ขออีกหนึ่งใบค่ะ และ Ten of Cups ว้าว ขยาย Three of Swords ขยาย Energy หลัก Three of Swords ค่ะ Clarify Three of Swords ค่ะ ทำไมถึงเป็น Three of Swords โอเค Empress เยี่ยมค่ะ Four of Wands Soulmate และ Justice ว้าว อู้เยอะแยะมากมายทีเดียว ราศีธนูโดดเด่นที่คู่ที่มีประเด็นปัญหาในเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจ ซึ่งเป็นการกัดตัดสินใจครั้งสำคัญ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บ คุณรู้เองคุณตัวคุณเองก็รู้ดีว่ามันจะต้องเจ็บปวดแน่ มันจะต้องเสียใจแน่ แต่มันเป็นหนทางที่ดีที่สุด เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยุติลงแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเดินหน้าต่อไปนะคะ ใครคนนั้นที่เป็นประเด็นปัญหา ผู้อ่านมองดูว่าเขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต ยังพยายามที่จะทำให้คุณนะคะ กลับไปอยู่กับเขานะ แต่ทีนี้เนี่ยในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองดูว่า เขาและคุณอาจจะอยู่ไกลกันหรือเขาอาจจะห่างเหินซะจนมันทำให้ความรู้สึก ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยมันขาดหายนะต้องบอกว่าแบบนั้นนะหรือคุณทั้งคู่อาจจะห่างกันไปนานแล้วนะคะใช้เวลานานละคุณทั้งคู่เนี่ยมีประเด็นดราม่าในเรื่องของมือที่สามเรื่องของ third party ใช่ มือที่สามสิ่งที่สามเนี่ยใช่แต่อาจจะไม่ได้จากคนมีใครบางคนเข้ามาอาจจะจากคนรอบข้างอาจจะจากการทำงานและที่สำคัญเลยนะคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันการสื่อสารการ communicate ไม่ดีการไว้เนื้อเชื่อใจมันไม่ค่อยจะมีในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ บางท่านบางกรณีอาจจะเป็นคู่สามีคู่ภรรยามันมีปัญหามาเนิ่นนานแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการใส่ใจดูแล take care ความรู้สึกเขาอาจจะไปโฟกัสที่ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าตัวคุณหรือแม้แต่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกกลางระหว่างนั้นนะคะมันทำให้กลายเป็นประเด็นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณอาจจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องของการอขอยุติบทบาทการเป็นสามีภรรยารอคอยการที่จะเซ็นเอกสารในเรื่องของการหย่าร้างด้วยสำหรับบางท่านนะคะเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่คุณจะได้ก้าวมาสู่การเป็น Empress อย่างเต็มตัวเพื่อที่คุณจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่คุณจะได้มีรักแท้ที่ดีที่คู่ควรกับคุณและตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีหน้าที่ของการที่ต้องดูแลบุตรหลานด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสนะคะเพราะคุณกำลังจะ transform เป็น Empress แล้วนั่นเองคุณเลือกความสุขของตัวคุณเองมากกว่าที่จะเลือกแคร์ความสุขของใครคนนั้นแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาจะพยายามยื้อคุณด้วยความรักความรู้สึกที่เคยมีร่วมกันนะจะพยายามเอาสิ่งนั้นมารื้อฟื้นกับคุณซึ่ง High Priestess และ Ace of Cups Ten of Cups ออกมาบอกว่าคุณรู้สึกและมองเห็นความจริงแล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่และไปต่อไม่ได้คุณขอตัดสินใจเลือกหนทางใหม่เลือกรักครั้งใหม่เลือกเนื้อคู่ของคุณเลือกคู่ชีวิตของคุณใหม่ซึ่งคุณได้รับชัยชนะจริงๆด้วยทีเนี้ยในเคสเนี้ยผู้อ่านมองดูว่าบางท่าน คุณอาจจะยุติความสัมพันธ์มาได้นานแล้วอาจจะรอคอยเรื่องเอกสารหรืออาจจะมีการคุยเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องการเลี้ยงดูบุตรหรืออาจจะมีเรื่องงานเรื่องธุรกิจที่อาจจะต้องให้คุยกันอยู่แต่นะคะในขณะเดียวกันอ่ะคุณได้เริ่มต้นมีรักครั้งใหม่เพราะ Eight of Cups สองบอกว่าคุณได้เริ่มต้นมีรักครั้งใหม่กับชาวธาตุน้ำแล้วก็คนคนนี้เข้ามาทำให้คุณเป็น Empress หรือเขามองเห็นว่าคุณเป็น Empress จริงๆนะคะการที่คุณตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ทำให้คุณกลายเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งมีความสุขมากกว่าการที่อยู่กับคนคนนี้ที่เป็นประเด็นด้วยนะคะแล้วการได้พบเจอรักครั้งใหม่คนคนนี้ก็เป็น soulmate ที่คุณเฝ้ารอคอยมานานแล้วด้วยคุณอาจจะมี commitment กับรักครั้งใหม่นะคะถ้าห่างกับคนนี้ไปนานๆคุณอาจจะเริ่มที่จะมีเกณฑ์ commitment กับรักครั้งใหม่ไปจนถึงขั้นมั่นหมายแล้วด้วยซ้ำซึ่งคนคนนี้นะคะที่เป็นประเด็นเนี่ยเขาก็น่าที่จะรู้ว่าทุกอย่างมันช้าเกินไป แม้ว่าจะรักมากแค่ไหนแต่ในท้ายที่สุดเขาก็จะต้องยอมจบลงเพราะคุณตัดสินใจจบนั่นเอง เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าแต่ออกมาบอกว่าคุณมองเห็นความจริงในชีวิต คุณมองเห็นแล้วว่าคุณต้องการอะไร และใช่คุณกำลังจะเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ คุณมีชีวิตใหม่ที่ดี คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานใหม่ด้วย กับคู่รักที่ทำให้คุณเป็น Empress นะคะ คนที่เขาทำให้คุณมีความสุขนะคะ ความสุขเนี่ยมันนอกเหนือจากเรื่องเงินทองแล้วก็คือความสุขในชีวิต ความสุขในความสัมพันธ์ ความสุขในการที่เขามองเห็นคุณเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง เอาละมาถึงคุณคนโสดบ้าง คุณคนโสดคุณผ่านขั้นตอนของเรื่องราวดราม่าความรักไม่สบายใจ คุณใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองสักระยะหนึ่ง ตอนนี้คนรอบข้างที่มองเข้ามาเขามองว่าคุณสมบูรณ์แบบมากเลยนะ การจะเข้าหาคุณเนี่ยเขาคนนั้นก็จะต้องมั่นใจว่าเขาก็ต้องสมบูรณ์แบบแล้วก็คู่ควรกับคุณนะ คุณอาจจะโสดมาได้สักระยะละนะสามเดือนขึ้นไปแหละนะคะ คุณก็โฟกัสไปที่เรื่องนู้นเรื่องนี้ของคุณ โฟกัสไปที่เรื่องการเยียวยาทำให้จิตใจสบายขึ้นนะคะทำให้ตัวคุณพร้อมในการที่จะก้าวต่อไปมากยิ่งขึ้น ออกมาบอกตรงนี้เลยคุณคนโสดเร็วๆนี้ คุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ soulmate เนื้อคู่ของคุณนะคะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ อาจจะเป็นคนแดนไกลด้วย คนแดนไกลก็อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันได้แต่อยู่ไกลกันนะคะ หรืออาจจะเป็นรักกับชาวต่างชาติได้นะคะ energy ของคนคนนี้มี commitment ค่อนข้างสูงนะ เพราะคนคนนี้เป็นคู่ชีวิตของคุณ มีเกณฑ์การจะได้แต่งงานกับเนื้อคู่ของคุณในอนาคตอันใกล้นี้ คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ energy สองธาตุนี้ค่อนข้างจะโดดเด่น ดังนั้นไม่เหงาและไม่เศร้าอีกต่อไปแล้วนะ เข้าสู่โหมดของความสุขสักทีหนึ่งนั่นเองนะคะ ดีใจด้วยบางท่านถ้าได้เจอแล้วอ่ะจะมีการคุยกันเรื่องอนาคตต่างการแต่งงานค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็ความเร็วในที่นี้คือว่าอาจจะบอกเสมอว่าเวลามันจะไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึก แล้วก็ connection ในความรู้สึกนะบางคู่นี่คบกันมาสิบปีแต่งสามเดือนหย่าบางคู่คบกันเดือนเดียวแต่งอยู่กันตลอดชีวิต ดังนั้นเรื่องเวลากำหนดไม่ได้ เรื่องความรู้สึก เรื่องความผูกพัน เรื่อง soul connection ก็เป็นสิ่งสำคัญ คุณมีตรงนี้อยู่ แล้วคุณจะได้เจอคนคนนี้ด้วยนะคะ อ่ะมาถึงคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ไม่มีคำว่าไม่ชัดเจนค่ะ เพราะคุณเป็น Empress คุณจะเลือกคนที่ชัดเจนกับคุณตั้งแต่ต้น และใช่คุณจะมีใครบางคนเข้ามาเร็วๆนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณรอคอยการเจอเจอกัน เพราะเหมือนเป็น long distance รอคอยการที่เขาจะเดินทางมาหาคุณ ออกเดทกับคุณ แต่ระหว่างนี้มีการพูดคุยเรื่องอนาคตค่อนข้างจะชัดเจน ถ้าไม่ใช่ไปจากนี้ คุณก็จะได้เจอคนที่เข้ามาและชัดเจนกับคุณในระดับที่คุณอาจจะทิ้งคนที่คุยอยู่ปัจจุบันนี้ไปเลยก็เป็นไปได้ เพราะ Three of Swords ออกมาบอกว่าคุณ transform เป็น Empress นะจ๊ะ ดังนั้น ใครจะมาทวีตคุณในแบบที่เป็นตัวเลือกหรือเป็นของตายไม่ได้ไม่ใช่คุณนะคะจะตัดสินใจเลือกคนที่เขาพร้อมที่จะ justice คุณอะพร้อมจะให้ความยุติธรรมกับคุณอะแล้วก็พร้อมที่จะให้อนาคตที่มั่นคงกับคุณแต่ดูทรงแล้วคุณได้เจอคนนี้แต่แรกและชัดเจนแต่แรกประกาศตัวกันแต่แรกทั้งคู่ว่ามองหา serious relationship มองหาคู่ชีวิตและคุณก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งที่สำคัญการออกเดทกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากออกเดทแล้วเป็นยังไงหลังจากออกเดทแล้วความสัมพันธ์ดีวันดีคืนอาจจะถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นคุณอาจจะมีเกณฑ์การวางแผนเรื่องการมีบุตรแล้วก็เป็นไปได้คุณทั้งคู่นะคะหลังจากที่รอคอยกันมานานที่จะได้อยู่ด้วยกันนะเดือนสิงหาคมมีข่าวดีคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นหรือว่าเราคอยเอกสารการเดินทางเอกสารในเรื่องของต่างแดนต่างถิ่นต่างแดนการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย complete สำเร็จเร็วมีเกณฑ์การได้จดทะเบียนสมรสการได้ย้ายที่อยู่นะคะการสร้างบ้านเรือนหอนู่นนี่นั่นนะคะการได้ย้ายไปอยู่กับคู่รักของคุณค่อนข้างจะเยอะชีพจรลงเท้าแล้วนะคะราศีธนูเดือนสิงหาคมนี้คงจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเตรียมหลายๆอย่างเพื่อที่จะเดินทางอาจจะนับจากนี้ไปอีกสามเดือนมีเกณฑ์การเดินทางบวกลบนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไปอยู่กับคู่รักของคุณนะคะเหมือนคุณเดินทางไปมากกว่าเขาจะเดินทางมาไหม ก็มีโอกาสแต่ energy ของโมบอกว่าตัวคุณมีเกณฑ์การจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ใกล้ๆหรืออยู่กับคนที่คุณรักหรือไปสร้างครอบครัวมีเกณฑ์การมีบุตรด้วยวางแผนการมีบุตรด้วยเช่นเดียวกันมีเกณฑ์การสร้างครอบครัวนะคะบางท่านก็คงจะได้จดทะเบียนสมรสสละโสดมีสามีมีภรรยาเป็นชาวต่างชาติสำหรับบางท่านคุณผู้ชายคุณก็อาจจะมีเกณฑ์การจะต้องเตรียมเรื่องเรือนหอนะแล้วก็บางทีคุณอาจจะต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับคุณผู้หญิงของคุณในบางกรณีด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ยิ้มกว้างๆได้เลยสำหรับราศีธนูเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอนาคตความรักกันหน่อย ขอทราบอนาคตความรักราศีธนู โอเคออกมาเป็น Queen of Swords Nine of Cups Wish Fulfillment การ์ดนี้สวยมากค่ะ Five of Cups Reverse และ Hangman King of Wands ค่ะ เอาละอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือความมั่นคงในความรักและชีวิตต้องบอกว่าแบบนั้น นะคะ เพราะคุณเป็น Queen of Swords ค่ะคุณตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องสิ่งใดๆก็ตามที่ไม่ใช่นะคะ จะไม่มีเข้ามากล้ำกลายในชีวิตต้องบอกว่าแบบนั้น สิ่งใดๆที่คุณปรารถนาเข้ามาสู่ชีวิตคุณเร็วมาก ความรักความสุขความอบอุ่นในชีวิต แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องงานเงินนะคะ คนเก่าแน่นอนเงียบกริบคุณตัดออกแน่นอน ไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องไปหวนคืนกลับไปในอดีตนะคะ Hangman คืออนาคตที่มั่นคงอยู่กับที่อนาคตที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสั่นคลอนในวันข้างหน้านะคะ Five of Cups Reverse ออกมายืนยันเลยว่าคุณจะไม่มีวันเจอสถานการณ์ในแบบที่ รักกับคนที่ไม่ใช่ รักรักเลิกเลิกมามาหายหายเบรมกันไปเบรมกันมาทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกผิดไม่มีค่ะ คุณพบรักที่มั่นคงชัดเจน เพราะว่าคุณได้เจอกับ soulmate ของคุณนั่นเองเห็นไหมคะ Energy สวยมากๆทีเดียว เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆ แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีข่าวดีนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกัน ขอคำแนะนำสำหรับ ราศีธนู ราศีธนู Devil Reverse เห็นไหมคะ จบดราม่าทุกมิติทีเดียว Four of Pentacles Stable ค่ะ Two of Pentacles ค่ะ Balance โอเค Energy ออกมาบอกว่า Angel ออกมาบอกว่า ในเวลาเนี้ยนะคะ ไอ้เรื่องราวทั้งหลายที่มันจบไปแล้ว คุณไม่ต้องกังวลเลย ให้คุณโฟกัสไปที่เหรียญของคุณนะคะ โฟกัสไปที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า โฟกัสไปสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่กำลังจะก้าวเข้ามา balance สิ่งต่างๆที่มีในมือให้ดีนะคะ จัดการบริหารชีวิตของคุณให้ดี งานเงินชีวิตและความรักนะคะ จัดสรรไล่เรียงความสำคัญให้ดีว่าอันไหนมาก่อนมาหลัง และ Energy Eight of Pentacles Reverse ออกมาบอกว่าไม่ต้องรีบ ให้ใช้เวลาในการจัดสรรดูแลอนาคตชีวิตและอนาคตความรักของคุณให้ดี แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างราบรื่น มันจะทำให้ไม่มีความกังวลในวันข้างหน้า และอนาคตที่ได้มันก็คือเป็นอนาคตจริงๆนะคะ ที่มันมั่นคงเหมือนเวลาที่เราสร้างบ้านสร้างเรือนเนี่ย เราก็ต้องเก็บทุกรายละเอียดเหมือนกัน ดังนั้นชีวิตของเราผู้อ่านจะย้ำทุกครั้งว่าเรามักง่ายกับชีวิตเราไม่ได้ มักง่ายกับความรู้สึกไม่ได้ มักง่ายกับการใช้จ่ายในแต่ละวันก็ไม่ได้ มักง่ายกับการเลือกคบคนก็ไม่ได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นไปได้คุณจะต้องเนี้ยบ เนี้ยบในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง toxic เนี้ยบในแบบที่มีความสุขแบบสนุกสนาน เวลาที่คุณคุยกับใครเนี่ย คุณสามารถคุยกับเขาได้รอยยิ้ม แต่ vibration ที่เขาส่งออกมาคุณจะรู้ได้ว่าคนนี้ไม่ใช่นะ หรือว่าคนนี้ได้ไปต่อ ถ้าไปต่อไม่ได้ ไม่เป็นไรจ้ะ สวยๆ เดินทางต่อไป คุณโดดเดี่ยวแค่สักระยะหนึ่งนะคะ แต่การที่คุณก้าวไปข้างหน้าในแต่ละก้าวอย่างไม่หยุดหนทางข้างหน้าก็จะส่งคนที่ใช่เข้ามาเดินเคียงข้างคุณ คุณไม่มีวันที่จะโดดเดี่ยวนานเกินไป พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ